ถอยหลังออกมาจากกรงนะคะ มาแล้วเริ่มถอยก้าวที่หนึ่ง
อืม โอ้
คุณผู้ชมกำลังจะมีก้าวประวัติศาสตร์แตะพื้นดินประเทศไทย
ออกมาแล้วนะคะ กำลังจะพ้นกรงแล้วอ้าวเหยียบแล้วค่ะ
และนี่คือนาทีที่พลายศักดิ์สุรินทร์เหยียบผืนแผ่นดินไทยเป็นก้าวแรกนะคะแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที
นี่คือก้าวแรก
หลังจาก ไปอยู่ที่ศรีลังกายาวนานถึง ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ตอนนี้เขาได้กลับมาบ้านเกิด
ตอนนี้ก็ให้ควานขึ้นไป
เหยียบแผ่นดินไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เตรียมบังคับนะคะ นี่เป็นวินาทีที่ทุกคนรอคอยนะคะ
คุณผู้ชม เจ้าหน้าที่ก็ตื้นตันใจนะคะทีมข่าวเราเองก็ ต้องบอกว่าโอ้โหที่ขนลุกนะคะ จะบอกว่าตอนนี้ที่เราเห็นพลายศักดิ์สุรินทร์เขานิ่งมากเขาอยู่ในอาการสงบมากเจ้าหน้าที่บอกว่าเขาเป็นช้างที่นิสัยดีค่ะแล้วก็ มีอาการแบบนี้แหละนิ่งๆสงบสงบนะคะไม่ได้เป็นช้างที่เกรี้ยวกราดหรือวิ่งหนีที่โมโหเป็นช้างที่โตเต็มวัยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้เกรี้ยวหรือว่าซุกซนเหมือนช้างเด็กๆช้างใหญ่ นอกจากเราจะรอเห็นก้าวแรกที่เขาสัมผัสพื้นดินประเทศไทยในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปี อีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะเห็นเขาก็คือบริเวณด้านหน้า พลายศักดิ์สุรินทร์คือช้างที่งาสวยมาก
หันมาแล้วนะคะใกล้
เดี๋ยวเราดูกันนะคะว่างาที่เรียกว่างาอุ้งบาทนั้น จะสวยงามขนาดไหน
โอ้ยหันมาแล้วนะคะ
งาสวยมาก
พลายศักดิ์สุรินทร์ค่อนข้างแข็งแรงมากดูเหมือนเขาจะรู้ว่ามีคนรอชมเขาอยู่ทั้งประเทศนะคะตอนนี้ก้าวเดินออกไปแล้วนะคะ
แล้วก็สง่างามมากๆขออาหารทันทีที่ เห็นอาหารนะคะเห็นควานช้าง ขอทันที
อันนี้คือวินาทีประวัติศาสตร์นะคะน้องแข็งแรงมากถ้าเทียบกับการเดินทางตลอดสิบกว่าชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ
หลังจากนี้ไปนะคะเขาก็จะ พาน้องไปกักตัวนะคะพาพลายศักดิ์สุรินทร์ไปกักตัวเป็นเวลาสามสิบวันที่สถาบันคชบาลแห่งนี้นะคะที่จังหวัดลำปางนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยพิจารณาต่อไปแต่
จนถึงตอนนี้
การรักษาเนี่ยนะคะ
อันนี้คือพาออกไปเดินนะคะจากกรงแล้วก็จะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะพาพลายศักดิ์สุรินทร์ออกเดินระยะทางเท่าไหร่คะที่จะพา
เดี๋ยวต่อป่ะเดี๋ยวผมจะพาเป็นขอให้ที่ที่ที่ เอาไงครับ เดี๋ยวผมจะเข้าหน้าปากก่อน
นี่ค่ะคุณผู้ชม
โอเคครับปากเข้าหน้าก่อนครับ
เป็นยังไงบ้างคะล่าสุด
อ่า เนี่ย